เล้าไก่ของเราใน Land of Us ออกไข่เยอะขนาดนี้แล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าเราได้สร้างเล้าไก่ขึ้นมานะคะ ซึ่งเล้าไก่นี้นะคะ ตั้งใจมากๆ เพื่อที่อยากจะให้ไก่เนี่ยได้มีชีวิตที่มีความสุขชมวิวที่ดีงาม แล้วก็เราก็ไปเรียนรู้นะคะ เรื่องของการที่จะให้ไก่นั้นนะคะ ได้มีพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นไก่ที่มีสุขภาพจิตที่ดี และวันที่เรารอคอยมาถึงแล้วค่ะทุกคน จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้ก็เริ่มออกมาเป็นแบบฟองสองฟองนะคะ ก็ตื่นเต้นกันแล้ว แต่ตอนนี้คือจะบอกว่าวันหนึ่งนะคะนี่ค่ะจำนวนไข่ที่ได้มันเยอะเหลือเกินทุกคน แล้วก็จงฟังนะคะว่า song list ของไก่ เขาจะต้องฟังเพลงประมาณนี้นะคะ จะได้สุขภาพจิตดีแล้วก็มีความสุข เอาเป็นว่านะคะนี่คือการเลี้ยงไก่ครั้งแรกของนานากับเวนะคะ ที่ Land of Us นะคะ ของบีน่าบุ๊กลินด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าสองคนนี้ก็เห็นตั้งแต่วันแรกที่เราได้สร้างเล้าไก่ขึ้นมา ใครมีคำแนะนำอะไรนะคะ หรือมีวิธีอะไรที่จะแนะนำเราสองคนนะคะ ว่าอยากจะช่วยพัฒนา หรือว่าทำให้น้องไก่เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ไข่นี้ก็จะเป็นไข่ที่จะได้ไปแจกจ่ายนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ เธอจ๋าจะบอกว่าจำนวนมันเยอะมากขนาดนี้เลยวันหนึ่งแบบ ไม่รู้กี่แผงเลยเธอจ๋ามาแบ่งไข่ไปทานกันนะ